เอาละครับก็ขอกราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับวันนี้สำหรับคลิปนี้นะครับ เดี๋ยวเราจะมาโปรโมทช่องอีกแล้วนะ นี่ครับ เป็นช่อง AK YouTube Gaming อีกแล้วนะครับ ก็อย่าลืมมากดติดตามให้เขาด้วยนะครับ เนาะ นี่เลยเนาะ ช่อง เกมไปเตวเตียวช่องเตียวไปเรื่อยคำหยาบประกาศแจกไอดีแท้3ไอดีรวม โอ้โหน่าสนใจมากเลยนะครับใครสนใจนี่ครับ มีประกาศแจกไอดีแท้ด้วย ใครสนใจก็มาติดตามช่องเขาได้เนาะ เขาก็แจกไอดีแท้ซะด้วย เนาะก็เป็นประมาณนี้เลยช่องเขาก็อย่าลืมกด ติดตามเนาะ กดติดตามปุ๊บ กดลูกกระดิ่งครับกระดิ่งกระดิ่ง กด ติ๊กตรงนี้แล้วก็กดบันทึกครับ โอเคเพื่อติดตามคลิปใหม่เนาะ ส่วนในโทรศัพท์ก็ เหมือนกันเดี๋ยวสอนทีหลังเนาะ โอเคเนาะ และสำหรับคลิปนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะ พบใหม่ในคลิปหน้าก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe และกดแชร์ด้วยนะครับสวัสดีครับวันนี้เนาะ